สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวทวีกิจนะครับ เช้านี้เนี่ย จะมาสอนวิธี ที่เข้าเวอร์ชันสามแล้ว เกะไม่เด้ง เกะไม่เด้งปรินเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ดับเบิลคลิกเวอร์ชันสามขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะอัดเร็วๆนิดนึงนะเพราะว่า ต้องทำคลิปให้มันสั้นที่สุดนะครับไปที่ ตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใส่เข้าไปได้เลย Enter ครับ จากนั้นก็ ไปที่คำว่าอุปกรณ์ พี ซี นะครับอุปกรณ์ พี ซี ตรงนี้นะครับ ให้เลือก ให้เลือกเป็น Epson โอเคแป๊บ Epson นะครับ Epson ที เอ็ม อาจจะมี ที แปดสอง หรือ ที แปดสอง ทรี นะครับมันจะมีสองรุ่นนะ คลิกเลือกนะครับแค่นั้นแหละครับแล้วก็ จบการทำงาน โอเคแล้วก็โอเคครับจากนั้นก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาใหม่แล้วก็ลองเข้าขายใหม่ได้เลยครับอตอนนี้เนี่ยปรินเตอร์จะทำงานแล้วก็ลิ้นชักจะเด้งจะเด้งแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าของใครลิ้นชักไม่เด้งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ